รู้เลย
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
แต่พี่พี่หรือว่ายังไง
ไม่ไม่รู้ตัวป่ะน่ะ เบ๊เบ๊เบ๊
โอ้สองชั้น
ที่เขาอยู่ผมลงนะไปทำเป็นไปทำเป็นหนีไปเดี๋ยวผมหนีไป
แม่งซ่อนปืน
ไม่แล้วจะลงมาหมดทำไม
ไอ้เป็ด
เดี๋ยวผมทำเป็นหนีไป
อยู่ใกล้ๆไปเดี๋ยวแล้วหินขวาไปไหนไอ้เหี้ยแจ็คมึงจะต้อง
เดี๋ยว
standby หินขวาแต่มึงหายไปทิ้งหน้าที่แล้วอ่ะ
พี่ต่อด้านล่างพี่ต่อในรู
เอ้ารู้เหรอ
ถ้าถอในรูแถวทางขึ้น
ไอ้มันดันมาตรงตู้แล้วเบนซ์ไม่ต้องมองหลังมองหน้าเบนซ์
มีโปรเทคมีโปรเทคเหรอ แตก
สองตัวนะสองตัวนะ
หินป่าเข้าไปหินป่าหินป่าหลังเข้าหินป่าหลังเข้าฟังดิเว้ยไม่ฟังเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
มันออกมาแบ็คอยู่บนตู้รถตู้รถตู้ตู้รถ ระเบิดระเบิดนิ่งไว้นิ่งไว้เดินไม่ต้องวิ่งอยู่ที่อยู่ที่นิ่งไว้นิ่งไว้หลังรถบรรทุกหลังรถบรรทุก
พี่ต่อ ไปขอ
ไม่โดนไม่โดนนิ่งไว้นิ่งไว้
ไปดูอะไรให้ของมันอ่ะ
อะไรนะ
ปอน
เดี๋ยวไม่ใช่ของผม
ลูกหมดลูกหมดเดี๋ยว
นี่ของปอนปะ
ไปไปไป
ใช่ใช่ ของปอนไม่ใช่นะ
เจอไอ้นี่
เฮ้ยหลังเข้าลูกซอง
หมดแล้ว
แตก
ทุไลตายหาเลย
ในโมยิงตายไปสามแล้วพี่
พี่น้ำมันเคยน้ำมันเคยน้ำมันเคยอีก
เอากูเพิ่งมามึงจะบ่นทำเหี้ย
สามสามสี่
ลูกหมดลูกหมด
เมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าผมพี่หมดผมมันได้อยู่พี่
เข้าไปหนึ่งเข้าไปหนึ่ง
เอาไปไหน
ลงลง
แตกแตก
โอเคเกิดอีกสองอีสามเกิดสามตัวสี่ตัว
ห้าโมงสองห้าโมงสอง
สามสามรวมอีกเชือกสามอ่ะ
โอ้ยโอ้ซ่อนปืน
แตกแตก
อยู่ไหนอยู่ไหนหน้ามงมีปืนบ้างโอเคหมดยังโอเคหมดยัง
มันมันเข้าไปแล้ว
อยู่พี่
ไม่ไม่
แตกแตก
โอเคโอเคโอเค
ต้องการเลือด
ไปสองไปสองเข้าไปแล้ว
แตกกัน
ล็อกก่อนล็อกก่อน
โอ้โหอีดอกนี่นะ
มาแล้วมาแล้วดอกนี้เกียร์นะระวังนะตีฟังปืนอยู่
เอ้ยมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
รอพี่ครับ
หน้ามงไม่เกิดนะเอฟเอ็น แตกแตก
ไม่มีปืน
อะไรนะ
น้ำมันเลย แตกแตก
ได้หมดยังอ่ะพี่ ผมพูดถึง
น่าจะน่าจะ
หมดยัง
เอ้ยไหนอยู่ไหน
ไม่เว้าดีกว่าบอสตรงนู้นอ่ะ เออของแคนดี้เปล่าวะ
ไม่ได้เอาตัววางไปเลย
แค่พวกมันแหละมันพันกัน แม่งเราโตกว่าคิดว่าอยู่ไม่กลัวอะไรจัด
อินดี้อินดี้
เขียนโรยหมดดิเขียนโรยหมดดิ
สามสาม
เขียนโรยดิใครอยู่ในมงเขียนโรยดิ
น้ำมันเคยดีน้ำมันเคยดี
เออน้ำมง
เดี๋ยวพี่
ลูกสอง
ให้บอสบอสเบิกไปแล้ว
บอกให้เขียนโลก็ไม่มีใครเคลียร์ มันยิงยังมันยิงยัง
ดีแล้วพี่ตัวนึง
ได้
โอเคโอเค
ไม่แตก
มันเมื่อกี้บังมัน
แตกละ
พี่ต่ออยู่รถช็อป
แป๊บนึง
สิบที